สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ เป็นเลขไหลเลขสูตรนี้แอดเรียกว่าสูตรขี้เกียจคิดนะ <laughs> ภาษาบ้านแอดเอิญสูตรขี้ค้านคิดค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเลขไหลสูตรแบบของปี 67 เลยนะคะ ปี 67 ไอ้ข้างหน้านั่นคือจำนวนนะคะจำนวนเนาะก่อนอื่นเลยนะคะแอดก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FC สมาชิกใหม่สมาชิกเก่าสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ทุกคน เป็นแนวทางหวยไทยเนาะถูกกันยากยากเนาะหวยไทยเนาะทุกคนเนาะมีตัวดีตัวเด็ดเอาไปตัดค่ะ เอาไปตัดนะคะ เอาไปตัดกันดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะอ้าวแคปกันไว้เลยนะคะ ทุกคนแอดก็นี่แหละค่ะ เป็นสูตรขี้เกียจคิดนะคะขี้เกียจคิด <laughs> เหนื่อยหน่อยค่ะนี่แหละค่ะแอดก็ลงคลิปสั้นๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไปพูดคุยกันในไลฟ์สดได้นะคะ ช่องแอดมี 2 ช่องทางนะคะ ก็คือในคลิปหน้าช่องแล้วก็ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ ที่แอดทำให้แต่ว่าจะมีสูตรของหลานด้วยนะคะ สูตรของหลานและก็สูตรของแอดนะคะ แต่ว่าสูตรของหลานนะคะ นางจะทำให้อันละ1สูตรนะคะหวยละ1สูตรหวยไทย1สูตรหวยฮานอย1สูตรแล้วก็หวยลาวพัฒนา1สูตรแค่นั้นนะคะ ครั้งเดียวจบค่ะไม่มีบนไม่มีล่างของนางคือเด่นบนล่างเลยนะคะ ส่วนของแอดก็คือคล้ายๆวิเคราะห์หวยไปละค่ะทุกคนจะไปทางไหนไปแนวไหนไปทิศทางไหนนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ส่วนมากจะเป็นแนวทางของหวยไทยนะคะ ให้พื้นที่หวยไทยนิดนึงนะคะก็เพราะว่าแอดก็ต้องลงสูตรให้ทุกคนเนาะแต่ว่าบางทีก็จะลงในสูตรสรุปให้นะคะ สูตรสรุปให้อยู่นะคะ ไอ้สูตรที่เข้างวดก่อนนะคะ สูตรที่เข้างวดก่อนสูตรนี้ยังไม่ได้ลงเลยเนาะสูตรที่36นะคะเดี๋ยวแอดทำให้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวทำให้ไอ้สูตรที่ว่า336งวดก่อนหวยไทยนั่นนะเนาะเอาแคปเลยค่ะ ทุกคนแคปเลยนะคะเอ๊ะหรือแอดจะทำในคลิปนี้ได้เลยเนี่ยยังไม่ทันได้คิดนะสินี่นะคะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดนี่งวดก่อนที่เข้าไปนะคะ เจาะเข้า2งวดติดแล้วนะคะ สูตรนี้เจาะเข้า2งวดติดนะคะหวยไทยสูตรเด็ดเนาะนี่นะคะหวยไทยสูตรเด็ดค่ะหวยไทยสูตรเด็ด เดี๋ยวแอดปล่อยในคลิปนี้เลยก็ได้นะคะ ปล่อยในคลิปนี้เลยค่ะนี่แหละค่ะคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะทุกคนมันจะได้แบบไม่หลายคลิปหลายนี่เนาะ เดี๋ยวแอดทำแป๊บหนึ่งนะคะนี่ทุกคนก็แคปไว้เลยนะคะ69 69อะไรนะคะ ตั้งแต่ปี67นะคะตั้งแต่ปี67แอดก็ไม่ได้ให้ดูสถิติเก่าแล้วค่ะตั้งแต่ปี67เลยนะคะตั้งแต่ปี67เลยนะคะสูตรนี้เนาะ นี่นะคะเริ่มใช้ตั้งแต่ปี67เลยนะคะสูตรขี้คร้านคิดค่ะแอดเรียกสูตรขี้คร้านคิดนะคะ ขี้เกียจคิดค่ะสูตรนี้ <laughs> เอาเลขไลท์เลยค่ะ69แล้วก็หาตัวมาจับใส่เอา69จะ69อะไรนะคะจะ69อะไรเราก็เอาชุด25คู่ไหมคะมาตัด69ดูไหม หวยไทยนะคะแอดก็ลงไปแล้วเนาะ69มี69อะไรบ้างเอ่ย งวดนี้ไม่มีงวดนี้ สูตร20สูตร25คู่ไม่มีนะคะ สูตร25คู่ไม่มี6ค่ะมีแต่9นะคะ สูตร25คู่นะคะไม่มีก็มี91 92 93 94 95แค่นี้ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือเดินมาดีตลอดนะคะมาสะดุดงวด50431นะคะมาสะดุดงวด50431นะคะทุกคน50431นี่ค่ะทุกคน50431มาสะดุดงวดนี้ละค่ะ เอานี่นะคะมันเดินมาทั้งหมด12งวดนะคะหลุดไป1งวดนะคะ ทั้งหมด12งวดเนาะหวยไทยนี่ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่17มกราเลยนะคะ ทั้งหมด12งวดนะคะเดินดีมา12งวดแต่ว่าหลุดไป1งวดเนาะงวดที่13ไปต่อเลยนะคะ งวดที่13 69เขาเรียกอย่างนี้เรียกถูกไหมคะถ้าใครมาฟังแล้วขัดหูนะคะก็บอกวิธีแอดเรียกใหม่แอดเรียกถูกไหมคะก็ทั้งหมดมัน12งวดแล้วนะคะ6กับ9ใน12งวดหลุดไป1งวดเนาะถูกเนาะ เดี๋ยวทำสูตรนี้ให้ดูเลยนะคะไทยสูตรเด็ดเนาะ ไทยสูตรเด็ดเลยนะคะบางท่านอาจจะทำไมไม่แยกนะคะอันนี้มันก็มีแค่69แค่นั้นละค่ะมันไม่ได้อะไรมากมายเลยเนาะก็เลยทำให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ งวดก่อนให้36นะคะเข้ามาเจาะสูตรนี้เดินดีมาตลอดเลยนะคะ สูตรนี้เดินดีมาตลอดเช่นเดียวกันนะคะของแอดเดี๋ยวแอดทำให้ดูเลยนะคะ คิดก่อน หายใจไม่ออก เดี๋ยวเขียนก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ที่แรกว่าจะตั้งใจอัด 69 นี่แหละค่ะ แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวทำให้คนทุกคนดูเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ หวยไทยสูตรเด็ดเนาะ หวยไทยสูตรเด็ด เดี๋ยวงวดหน้าแอดทำสถิติให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าอัดตอนกลางคืนแอดก็ง่วงแล้วนะคะ ใครที่รอสูตรหลานนะคะ ใครที่รอสูตรลาวพัฒนาสูตรหลานนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แอดปล่อยให้เลยนะคะ ทุกคน จบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวปล่อยคลิปสูตรลาวพัฒนาหลานเลยนะคะ อ้าวทำไมสูตรแอดไปได้ตัวเด่นหลานงวดก่อนเนาะ ติดเป็นนิสัยเขียนรอผลหวยไทยนะคะ วันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 ของแอดได้อย่างนี้เนาะ เข้าเจาะเข้ามา2งวดติดนะคะ เจาะเข้ามา2งวดติด เอาให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เจาะเข้าบนมา2งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีก แต่ว่าตัวเด่นยังไม่หลุด เอ้ย หลุดไปงวดหนึ่งเนาะ หลุดไปงวดหนึ่ง เดี๋ยวข้างหน้าแอดทำสถิติให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็เอาแต่หวยไปก่อนนี่แหละค่ะ 36 นะคะ เผื่อทุกคนเห็นแล้วไปหยิบจับไว้นะคะ 36 นอกงวดก่อนก็เข้าไปที่ 30 บนนะคะ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่ 40 บนนะคะ บนล่างเลยนะคะ เด่นบนล่างนะคะ ทุกคนสูตรของแอดสูตรนี้เด่นบนล่างเลยนะคะ เด่นบนล่างเลยค่ะ เด่นบนล่างเนาะ เดี๋ยวเขียนเลยนะคะ ของวันที่ 16ให้ไปเลย ลองดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ สูตรแอดได้ตัวเด่นของหลานเหมือนของหลานงวดก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ สูตรของแอดได้ตัวเด่นของหลานงวดก่อนเลยงวดก่อนหลานก็ให้ 18 นะคะ แต่งวดนี้นางเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะ 17 10 16 19 นะคะ 87 80 86 89 โหงวดก่อนนี่อัด 16 กับ 19 หนักมากนะคะ แต่ว่าไม่มาค่ะ เอานี่เอาไปพินิจพิจารณาเอาแคปดูค่ะ เพราะว่าแอดก็จอเข้ามา2งวดติดนะคะ รอดูว่างวดนี้จะเป็นยังไงเนาะทุกคนนี่เลยนะคะ อ้าว ไม่มี 18บ่เฮ้ย เอางวดก่อนมันมีไหม เอาเขียนให้ก่อนเฮ้ย เอางวดก่อนทำไมมันมี36งวดนี้ไม่มี18เลยค่ะ เอาแอดให้เองนี่แหละ18แอดเอาประกบไอ้นี่เลยนะคะ7069นะคะ7069นี่เป็นตัวนิ่งนะคะเป็นตัวนิ่งหวยไทยปีนี้ไม่หลุดนะคะ7069ปีนี้ไม่หลุดทุกคนเอามาจับได้เลยนะคะแล้วก็หาตัวเด่นนะคะแอดก็เอาตัวเด่นอีกสูตรหนึ่งนะคะมาประกบ7069เลยนะคะ เดี๋ยวขออภัยนะคะจะเขียนให้ดูตัว เลขคงที่ของแอดนะคะ0769เลขคงที่ปี67นะคะ ของสูตรแอดนะคะสูตรแอดเอา0769นี่เป็นเลขคงที่ปีนี้นะคะแล้วก็ไปหาตัวเด่นสูตรอีกสูตรหนึ่งมาประกบนะคะ นี่ค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะปีนี้ยังไม่หลุดค่ะ0769ปีนี้ยังไม่หลุดนะคะ ปีนี้ยังไม่หลุดค่ะ0769นะคะใช้เป็นเลขคงที่ได้เลยนะคะ นี่เลขคงที่ของสูตรแอดนะคะ ถ้านั่นก็12งวดยังไม่หลุดนะคะเลขคงที่นี้12งวดยังไม่หลุดโอ้ยแอดเจ้าคือยิบไปยิบมาเอาเขียนเนี่ย อันนี้เป็นเลขคงที่เลยนะคะที่แอดใช้เอาแอดไปเอาหาตัวเด่นสูตรอื่นนะคะหาตัวเด่นอีกสูตรอื่นแล้วก็มาประกบ 0769เลยค่ะนี่ค่ะง่ายๆแอดคิดเลขคงที่ของปีนี้นะคะอันนี้ของปี67เลยนะคะปี67แอดคิดเลขนิ่งไว้แล้วนะคะ0769นะคะที่ยึดหลักนะคะนี่สำหรับคลิปนี้นะคะดูได้เลยเลขคงที่ของแอดปี67นะคะดูจากสถิติได้เลยค่ะยังไม่มีหลุดนะคะเข้าทุกงวดเลย0769แล้วก็ไปหาตัวเด่นสูตรอื่นมายึดกับ0769ค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่างวด วันที่16นี่จะมี0769ติดมาไหมนะคะแอดเอา0769บวกกับ18นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีแตก3ตัวตรงนะคะสวัสดีค่ะ